แพะยังไม่
เลี้ยงไว้ทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
ทั้งหมดแปดสิบหกตัว
แปดสิบหกตัว ผักบุ้งด้วยหญ้าด้วย เนาะ
ครับ
ยังไม่ทันเอาลงจากรถเลย
โอ้
ครับ
ลมจะไม่ทันเลยอะ
มาครับ คุณพ่อให้อาหารกี่เวลาครับเนี่ย
ก็ปล่อยเลี้ยง ปล่อยมันเลี้ยงตามธรรมชาติแล้วก็ตอนเย็นก็เอา เกี่ยวหญ้ามาเสริมเอา
มาเสริมเอา
อ่าเราไม่ได้
ตอนกลางวันก็ปล่อยตามธรรมชาติเนาะ
ปล่อยตามธรรมชาติมัน
คุณพ่อพาไปดูบนคอกหน่อยครับ งบประมาณประมาณสองหมื่นเกือบสามหมื่นเนาะ
ถ้ามันถ้าเป็นลงรถด้วยมันก็สามหมื่นนั่นแหละแต่ทีนี้เรา
ครับ ต่อเติม
ต่อเติมมา
โอ
ทั้งเลื่อย้ไม้ด้วยอะไรเรื่อย
ครับ พื้นจากพื้นสูงอยู่ประมาณเมตรเมตรห้าสิบได้มั้งพ่อ
เมตรห้าสิบเมตรห้าสิบ
ครับเอาไว้เวลากวดขี้มันเนาะ
ครับ
อันนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับ โอ้สะอาดสะอาดนะพ่อเนาะ เก็บกวาดทุกเช้าป่ะครับเนี่ย
ก็จะกวาดแต่ตอนแล้วแต่เวลาครับมันมันมีเวลาตอนไหน
แล้วแต่เวลา ครับก็จะมีพาลี่ล้อมนะพ่อเนาะ
มีพลีล้อมพลีกันยุง
กันยุง กลางคืนได้จุดไฟไหมครับ
ก็ติดไฟไว้ดวงไฟกันยุงไว้ดวง
อ๋อติดติดไฟไว้
ติดไฟไว้
ไม่ได้จุดไฟ
ไม่ได้จุดไฟ
ครับ
จุดจุดไฟมันรู้สึกมันจะแพ้
อืม มันจะแพ้
แพ้ควัน
ครับ มันจะไม่ดีต่อปอดเขาด้วยเนาะ
อ่ะมันจะรู้สึกมันจะไออ่ะ
อ๋อ ครับผม
แพ้มันจะไอมากจุดไฟ
มันจะไอ อืม โอ้พ่อหรูหราอยู่นะพ่อเนาะ จุแพะได้เกือบร้อยไหมแปดสิบหกตัว
แปดสิบหกตัวยังไม่เต็มมัน แต่ที่คนที่เขาเคยเลี้ยงเขาเคยมาดูเขาว่าแพะจูแพะได้สองร้อยมันจะจริงหรือเปล่าไม่รู้
สองร้อยมันน่าจะน่าจะได้นะ
นะ
ผมว่าเพราะว่าอันนี้มันมันยังหลวมอยู่ไง
ไม่รู้ อ่าคน
อันนี้เป็นคอกอะไรพ่อ
คนที่เขา พ่ออนุบาล
คอกอนุบาลครับที่เราเราต้องอนุบาลไว้ประมาณไหนครับประมาณกี่เดือนที่ที่เราจะปล่อยได้
มัน ก็อนุบาลไว้อย่างนี้ก็ประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
เจ็ดวันบางตัวก็ไม่ถึงแล้วแต่ลูกมันแข็งแรงก็ปล่อยออกมารวมอยู่กลุ่มมัน
ปล่อยมารวมเลย
แล้วปล่อยมารวม
อ๋อ
ปล่อยไปกับแม่แต่แต่พอปล่อยไปกินหญ้าแล้วลูกมันจะอยู่บนคอกมันลูกมันไม่ไปมันจะไปแต่แม่
ครับอ๋อลูกยังอยู่
ลูกยังอยู่
รอกินนมอย่างเดียว
รอกินนมอย่างเดียว
ครับ
รวมรวมรวมเดือนแล้วมันถึงจะไปกับแม่มันนะ
อืม ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคอก เนาะ
แปดมีแปดคอกแปด
แปดคอกคอกอนุบาล
คอกอนุบาลมีแปดคอก
ครับ ข้างบนนี้มีน้ำให้เขากินไหมครับ
มีเอาตอนเย็นก็ตักน้ำใส่กระถังสีอะ
อ๋อตักน้ำขึ้นมาเอาเนาะ
ถังสีนะถังสีที่ความอยู่นู่นนะ
ครับครับอืม
ขึ้นมา ไว้มันทุกวันทุกเย็นนะ
อืม
แต่ข้างล่างนี่ขึ้นไปเลย
ครับร้องไหมพ่อกลางคืนร้องไหมครับ
มันจะขวิดกันนะ
ปิดกัน
พวกแม่มันแย่งที่นอนกันละจะขวิดกัน
อ๋อแย่งที่นอนกัน
แล้วก็พวกหนีลูกหนีลูกแฝดลูกแฝดไล่กินนมมันจะขวิดกัน
อืม ครับครับอืม โอเคอยู่พ่อถือว่า คุณพ่อไปดูมาจากไหนครับเนี่ยว่ามีการทำอย่างนี้ครับพ่อ
ก็พวกที่เขาเลี้ยงก่อนเขาเขาบอกมาแล้วก็ทำตามเขาไปแล้ว
อ๋อไปดูเขาเขามาก่อนแล้ว
เขา เขาดูมาก่อนแล้ว
ครับอืม
เจ้าไหนที่เขาทำดีแล้วก็ทำตาม
ครับ ก็ประมาณว่าไปดูเนาะแล้วก็มาทำเป็นข้อของเรา
อ่า ไหนที่ว่าเราจะดัดแปลงได้เราก็ดัดแปลงไปไหนตามทำตามเขาเราก็ทำตามเขา
ครับ อืม ครับความถี่ก็จะอยู่ประมาณ นิ้วได้ไหมพ่อหรือว่าไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงอ่ะ
อันนี้อันนี้ขาขาแพะตกไหมครับ
มันเซนครึ่ง ไม่มันไม่ตกนะ
ไม่ตกเนาะ
ไม่เห็นมันตกอ่ะ
อืม โอ
ถ้าเราเราทำถี่กว่านี้มันไม่ค่อยขี้ไม่ค่อยรอดเราต้องกวาดทุกวันนะ
้ ครับถ้าเกิดถี่กว่านี้ขี้ไม่ค่อยรอด
อ่าแต่อย่างนี้เราบางวันมันเดินหลายๆตัวเข้ามันก็หยิบเหยียบมันก็หล่นลงไปเรื่อย
ครับอืม
มันจะเราจะไม่ค่อยได้กวาด
ไม่ที ไม่ที
มันเซนครึ่งอ่ะ
ครับ ไม่ถี่มากไม่ห่างมากเนาะพ่อเนาะ
อ่าประมาณเนี้ยประมาณเซนครึ่ง
เออ กำลังพอดีนะครับในการทำให้ขี้มันร่วงลงไปนะครับ
แต่นี่เรายังยังใช้ไอ้พวกระแนงมันอ่ะเรายังต้องใช้ระแนงขนาดไหนเราถึงจะรอดดี
อืม
เออเรา
ครับ
ต้องทำคอกใหม่นี่เปลี่ยนแปลงใหม่
ครับผม
แล้วเลาะริมๆนั่นก็เป็นรางหญ้าแล้วริม
ครับ อ๋อเป็นรางหญ้า
ๆรางหญ้านะผ้าเขียวที่หญ้าแขวนนะเป็นรางหญ้านะ
อืม ครับ เป็นหญ้าอะไรพ่อ
รางหญ้าปกติเรานี้เนี่ยเราเกี่ยวมาให้มันกิ้นเวลาวันฝนตกแล้วก็เอาใส่นี่
โอ หญ้าขนหญ้าอะไรเนี่ยเนาะ
อ่าหญ้าขนหญ้าอะไรเนี่ยเวลาฝนตกเราจะเอาใส่เนี่ย
ครับ โอ้ เป็นรางใส่หญ้า ก็ทำง่ายๆนะพ่อเนาะ เป็นพอลี่
ใช่ผมก็ดูดูแล้วดูสังเกตดูว่าทำเป็นไม้กับเป็นผ้าลี่อ่ะผ้าลี่ดีกว่าเพราะผ้าลี่ลมมันพัดแล้วมันจะแห้ง
ง่ายๆพอลี่
หญ้ามัน ผ้ามันหญ้ามันจะแห้งเร็ว
ครับ
ถ้าเราทำเป็นรางไม้หญ้ามันจะเปียกแพะจะไม่ค่อยกิน
อืม แค่ไม่ค่อยกิน
ไม่ค่อยเปียกมันไม่ค่อยกินมันจะมีความชื้น
ครับโอ้
เป็นผ้าลี่อย่างนี้มันจะกินดีกว่ามันแห้งเร็ว
ครับลมมันโกกอะเนาะพ่อเนาะ
ลมมันโกก
อืม
แล้วหญ้ามันกินแล้วมันจะไม่อับพอลมมันโกก
ครับครับ ก็เป็นไอเดียนะครับ
เป็น
อย่างหนึ่ง โอเค
แค่สังเกตดูเฉย
ครับสังเกตดูเนาะ
สังเกตดูอันไหนมันดีไม่ดี
ถ้าเกิดแห้งเนี่ยมันจะกินดีกว่ากันนะพ่อเนาะ
หญ้าไม่ชื้นมันก็กินดีถ้าหญ้ามีความชื้นมันไม่ค่อยกินอ่ะ
ครับ อืม คุณพ่อขี้แพะนี่ได้ขายไหมครับ
ไม่ได้ขายแล้วเอาไปใส่นาเจ้าของ
อ๋อเอาไปใส่นาเจ้าของ
นี่ก็จะขนไปใส่นาแล้วนี่
ครับ
เก็บเก็บรวมๆก็จะไปขนไปทีเยอะๆแล้วขนที
งามเลยเนาะ
มาดูดีเหมือนกัน
ดูดีเหมือนกันดีกว่าไปซื้อปุ๋ยเขาแพง
<laughs> ดีไปซื้อปุ๋ยแพง
<laughs> คุณพ่อไปได้ไอเดียมาจากไหนครับนี่เพราะว่าเอากั้นไว้ให้มันมารวมกันที่เดียวครับ
ก็มองก็คิดเอาว่าเคยเห็นพวกหลังคาน้ำไหลสังกะสีมันก็ยังมารวมข้างเดียวเนาะ
โอ
เราก็กล่าวว่าขี้มันต้องไหลมารวมข้างเดียวก็เลยทำอย่างเงี้ย
้ ตักได้ง่ายเลยเนาะ
เออตักเอา
โอ้สุดยอดเลยครับ
ไม่ให้มันแยกขี้แยกเยี่ยวมันก็จะลดกลิ่นลงไปหน่อย
ครับ
มันจะค่อยไม่ค่อยเหม็น
อืมก็ทำพื้นที่เป็นลาดเอียงแล้วก็เวลาเก็บขี้แพะจะได้เก็บง่ายๆ
แล้วเก็บข้างเดียว อืม
ครับผม โอเค สุดยอดเลย คุณพ่อมีเบอร์โทรติดต่อไหมครับเผื่อบางทีเขาอยากจะเข้ามาดู
ต้องถามยายนะ <laughs> แม่เขา
เข้ามาดูแพะ
เขาจำเบอร์ได้แต่ผมจำเบอร์ไม่ได้แล้ว
ศูนย์ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
หกเจ็ดหกหก
ครับ คุณพ่อ คุณพ่ออะไรนะครับ
วลา
บัวลาบึงบัว ชีบัวลาบึงบัว
บัวลา
นามสกุลบึง
บึงบัว
บึงบัวคุณพ่อครับสถานที่ตั้งนี้อยู่ไหนครับ
อยู่หมู่สิบเนินพัฒนา ตำบลสาลายอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
โอเคเผื่อมีคนเข้ามาดูเนาะ
ครับ
วิธีการเลี้ยงหรือว่าเข้ามาดูแม่พันธุ์อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ก็จะได้เข้ามาดู นะครับ แล้วทุกวันนี้ยังมีคนมาถามดูแม่พันธุ์บ้างไหมครับ
ยังจะ
ยังรุ่นรุ่นรุ่นนี้
เขาถามเราเรายังขอเก็บใบพันธุ์อยู่
เขามาดูแล้วก็ยัง
อ๋อแต่แต่เขามาถามไหม
มีมีมาถามกัน
ก็มีอยากได้อะไรอย่างนี้ไงว่าจะขายไหมอะไรเงี้ยบอกยังไม่ขายแล้วก็บอกว่าขอไว้
อ๋อ ยังไม่ขาย
ยังเก็บเป็นแม่พันธุ์อยู่
เป็นแม่พันธุ์ก่อน
แม่พันธุ์คือเก็บไว้ทำพันธุ์ก่อนอ๋อ
ทำพันธุ์ก่อน
อยากขยายให้ได้สักร้อยแม่นึง
ครับครับครับ ครับครับเป้าหมายเนาะเออเออ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณคุณพ่อกับคุณแม่มากๆนะครับสำหรับข้อมูลในการเลี้ยงแพะขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วเวลาต้อนต้อนขึ้น ง่ายไหมครับบอก
ง่าย
เนาะ
บอกบางทีอยู่กลางทุ่งเรียกน้ำก็วิ่งขึ้นคอกกัน
เรียกมาก็มาเลยนะ
ก็มาก็มา
โอ้
บางทีมันก็ถ้ามันหิวหิวไม่ไม่ค่อยอิ่มมันก็เรียกยาก
ครับ แป๊บเดียวหมดแล้วเนี่ย โอ้
พอผมบุ้งมันจะกินเร็วแล้วจะเหลือแต่พวกหญ้าผมหญ้าผมก็จะกินช้าหน่อย
ครับครับอืม กินได้ทุกอย่างเนาะ
ยาก
<laughs>